สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับบ่าวต้องกินแซ่บมาแล้ว มื้อนี้มีเมนูไก่เด้อพี่น้องครับ ไก่มื้อนี้สิโหยไก่พี่น้อง อื้อสิบอกวิธีโหยไก่สูตรบ่าวต้องกินแซ่บนะครับ เนี่ย นี่ไก่นะครับสับแล้วเด้อ อันนี้เคียงที่ตำแล้วนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นี่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม แล้วก็พริกครับพี่น้องพริกตามใจชอบเด้อ ผู้ใดมักเผ็ดมักอันนี้ตักใส่เลย อืม ขูดโคก เนี่ย ตักใส่ก็เลยนี่ตักใส่ก่อน บ่ทันได้ค้างไฟเดะ พี่น้อง ใส่ผงพะโล้เด้อพี่น้องโหยมันต้องใส่พะโล้นำ ผงพะโล้ใส่ลงไปเลย ใส่เที่ยเดียว นี่งาไม้ งาไม้นำผงพะโล้ล่ะ อืม มันเกะกะกัน คอมันหักจักหน่อย โอ้ยบ่หัก <laughs> มาพี่น้อง ตำกระเทียมใส่อีก เอ้ยบ่แม่นกระเทียม โอ้ยเว้าก็เว้าบ่เถียง พริกไทยพี่น้อง เพิ่มความจัดจ้านเนี่ย ไทยนิดนึง อย่าไปใส่หลาย โขลก พริกไทย บ่ต้องละเอียดก็ได้ โขลกหยาบๆพี่น้องแล้วก็ถั่วดิน ถั่วลิสงเลยพี่น้อง ถั่วดินล่ะ มักหลายก็ใส่หลาย มักบ่มักหลายก็บ่ใส่ บ่มักเลยก็บ่ใส่ มักน้อยใส่น้อย นี่ บ่ต้องตำละเอียดตำหยาบๆพี่น้อง เนี่ย ตักใส่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อปรุงเที่ยเดียวเลย คือเก่าล่ะ บ่มีสูตรตายตัวดอก <laughs> บ่าวต้องกินแซ่บ เนี่ยรสดีพี่น้อง รสดีหมูรสดีไก่ก็ได้ เนี่ยหนึ่ง แล้วก็ผงชูรสพี่น้อง เนี่ย ตามใจชอบเลย ซอสหอยพี่น้อง สูตรบ่าว Tong มีซอสหอยเด้ เนี่ย ซอสฝาเขียวพี่น้อง เนี่ย มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายกระเทียมดองพี่น้อง เนี่ย เครื่องปรุงก็ เนี่ย น้ำปลาอีฟ้าวใส่ ซิมเบิ่งคันมันบ่นัวจั่งกันนี่บัดมันสุก เนี่ยพี่น้อง โจ้ยนี่มันต้องมีกะปิเด้พี่น้องเนี่ย ใส่กะปิไปนำหน่อยนึงเนี่ย เปิดไฟเลยเด้อบัดพี่น้อง ใส่ไฟเลย โอ้โห ไฟแรง แห้งโพดพอลงหน่อย เนี่ยพอดี เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำนิดนึงเนี่ย เติมน้ำแล้วคั่ว คั่วมันเข้าเคียงเลยพี่น้อง อืมใส่กะปิมันเนี่ย นี่มันละลายเราสิคั่ว คั่ว คั่วจนน้ำแห้งเลยพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆเด้อ อืมเปิดไฟใส่แล้วก็ มันฟดมันหยังแล้วก็คั่ว คั่วไปเรื่อยๆ คั่วจนมันแห้งพุ่นละจั่งเติมน้ำอีกพี่น้อง พี่น้องครับลืมน้ำตาล <laughs> ใส่น้ำตาลนำจักหน่อย เนี่ย ครึ่งช้อนโต๊ะนี่ ส่ำนี้พอพี่น้องคั่ว คั่วไปเรื่อยๆพี่น้องอืม ใส่น้ำตาลเพื่อหยังติ คลิปที่แล้วบ่าว Tong เคยบอกไปอยู่ <coughs> ใส่น้ำจอน้ำตาลนี่เพื่อหยัง เพื่อความ ไปแล่มไปแล่มอืม เพื่อความโดด โอ้บ่หักเลยว่ะนี่ เพื่อความโดด ของเครื่อง อืมมันสิเข้มเกินไปก็น้ำตาลตัดอืม คั่วไปเรื่อยพี่น้อง คั่วจนน้ำแห้งหมดละ บ่เอาสีสันเด้ถ้าเดี๋ยวสีสันก็ใส่พริกแกงพี่น้อง ใส่พริกแกงมันสิแดงเลยนี่ เนี่ย เอาความแซ่บพี่น้องสีสันบ่ต้อง พอมันแห้งแล้วก็เติมน้ำใส่ได้พี่น้อง นี่เราคั่วจนมันแห้งก็เติมน้ำใส่เด้อไก่มันเหนียวอืม แล้วแต่เราสิใส่น้อยใส่หลายไก่เหนียวเราก็ใส่หลายแหน่เราสิตุ๋นไว้โดนโดนจนมันเปื่อยพี่น้อง ถ้าไก่บ่เหนียวก็ บ่ต้องเติมหลาย อืม เนี่ย เนี่ยมันได้เป็นจั่งซี้พี่น้อง ตุ๋นไว้จนมันเปื่อยเลยพี่น้องอบไว้เนี่ย เนี่ย ไก่เหนียวอันนี้คือไก่เหนียวพี่น้อง แต่ไก่บ้านเนี่ย ไก่บ่เหนียวก็ แล้วแต่สมภามาควรพี่น้อง อืมไก่เหนียวก็ ตุ๋นโดน อบโดน โหยโดน จักเขาเอิ้นหยังล่ะ บางเที่ย บางหม้องเขาเจ้าก็เอิ้นกัน อืมกันไก่กันหยัง มีโหยพี่น้องบางหม้องเขาเจ้าก็อบว่าอบบ้านผมก็อบคือกัน แต่ว่าผมเติมกะปิเข้าไป ใส่กะปิเข้าไปก็เลยว่าโหย <laughs> ขาดแต่หน่อไม้ คันโหยมันสิมีกะปิกับหน่อไม้พี่น้อง เนี่ยเติมน้ำแล้วปิดฝาไว้พี่น้อง ถ้ามันเปื่อยหมดละ เนี่ย แต่อย่าลืมนะพี่น้องใบกะเพราเก็บมาไว้เนี่ย อันนี้คือกะเพราป่าเลยพี่น้องมันสิหอมเป็นพิเศษ นี่ มันสิหอมแบบบ่คือกะเพราที่เราซื้อเอา ใส่กะเพราปิดท้าย มันสุกก่อน เนี่ย อ่าใส่ใบกะเพราเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สุดท้ายก็ตักไปกินพี่น้อง นี่ถ้วย ปิดแก๊สก่อน โอ้โห ต้มมาสองชั่วโมง <laughs> เปียไปเนาะ เปียไปเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย หนึ่งสอง ฮึบ หนึ่งสองฮึบ เนี่ย ไปกินอ๋อซิเบิ่งซิเบิ่ง ปาด ฮ้อนดิฮ้อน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 
อื้อฮือ
อื ม เงยหน้าขึ้นมาเนี่ยเห็นแต่หัวล้าน เงยหน้าขึ้นมา แซ่บบ่
อื้อฮือ
หือคือหยังฮ้อนฮ้อนบ่ ฮ้อนคือแซ่บฮ้อนคือแซ่บนี่
ย้อน
เออคือหยัง เออแซ่บบ่ แซ่บ เบ้
อลังการงานสร้าง
ย อลังการงานสร้างกับแกล้มพี่น้อง อื้อหือ เหมาะสำหรับกับแกล้มได้กับข้าวเฮ้ย จวดจวดจวดพี่น้องจวดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย